โมเมนต์น่ารักสายฟ้าพายุ ตื่นเต้นสุดๆกับของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่ เผลอแป๊บเดียวก็โตเป็นหนุ่มจนพ่อกับแม่อุ้มไม่ไหวแล้วล่ะคะสำหรับคู่แฝดซุปตาฟันน้ำนม น้องสายฟ้าน้องพายุ ลูกชายสุดที่รักของคุณแม่ชมพู่อารยา และคุณพ่อน็อตวิศรุตที่เมื่อวานนี้วันที่ หก กันยายนเด็กๆก็เพิ่งจะผ่านพ้นวันเกิดครบ สาม ขวบไปหมาดๆงานนี้แม่ชมกับพ่อน็อตก็จัดปาร์ตี้วันเกิดให้ลูกชายทั้งสอง ซึ่งก็มีเพื่อนๆและพี่ป้าน้าอา ร่วมงานกันจำนวนมาก ได้ของขวัญและคำอวยพรมากมาย จากพี่ๆแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมือง ล่าสุดลุงยอดซึ่งเป็นเพื่อนๆพี่ๆแก๊งแม่ชม ก็ได้ซื้อของขวัญเซอร์ไพรส์วันเกิดหลานๆคนละกล่อง งานนี้พี่สายฟ้าพี่พายุต่างตื่นเต้นและแฮปปี้กันสุดๆ กับการแกะของขวัญ ลุ้นว่าอะไรอยู่ข้างใน สุดท้ายแกะออกมาแล้วเป็นของเล่นมังกร และซีนที่ทำเอาประทับใจสุดๆ คือทั้งคู่แบ่งกันเล่น ไม่มีหวงหรือห้ามกันแต่อย่างใด เราไปดูโมเมนต์ความน่ารักนี้กันเลยค่ะ
อันนี้ของลุงยอดกับป้าแอมนะ พี่พายุเอามาแกะตรงนี้เร็ว เอามาแกะเร็ว
อะไรนะ
เป็นอะไรนะ แกะสิ
มันฉีกตรงนี้ไม่ได้อ่ะ
นี่ไงก็แกะ พี่พายุก็แกะ
ไหนอ่ะ มันฉีกตรงไหน
นี่ไงสีตรงนี้ นี่อ่ะ ฉีกเลย เป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะ ฮะ ลุงยอดกับป้าแอมซื้อให้พี่สายฟ้ากับพี่พายุไง พี่ฟ้าแกะได้ไหม แกะตรงไหนดีอ่ะ แกะตรงนี้ไง นี่ไงตรงนี้ทางออกนี่ นี่นี่ดึงออกมา อุ้ย อะไรนะ อะไรอยู่ข้างใน พี่สายฟ้าอะไรอยู่ข้างใน ฉีกเลย ฉีกเลย ฉีกดึงออกมาเลย
ไม่เอาอันนี้
ทำไม มังกร มังกร
ฉันไม่เอามังกร
นี่ไงมังกรอ่ะ
ฉันไม่เอามังกร ยังไม่เอา อายุเป็นอะไร
พายุไปอะไรดูพายุสิ
เป็นเป็นสัตว์ที่มันไม่น่ากลัว มันแกะตรงไหนลุงรอด
นี่แกะตรงนี้
แต่ต้องแบ่งกันอันเนี้ย
ใช่ แบ่งกันเล่นนะ
มันเป็นอะไร
แกะดูซิแกะดูซิพี่พายุแกะ
เป็นมังกร
ออกมาซิพี่พายุออกมา
มังกรมังกรมังกรตัวอะไร เนี่ยต้องบอกเราแรกมันมีมันต้อง มันมีมีชาลีอะไรแต่มันเป็นตุ๊กตานี่
ใช่
มันมีของมีของเล่นให้ด้วยอ่ะนี่มา แต่มันต้องแบ่งกัน
แบ่งกันพี่พี่พายุเล่นกับแบ่งกับพี่สายฟ้านี่ไงอะแบ่งกัน แบ่งกัน
เดี๋ยวเอ็มเรื่องมันแก่
เดี๋ยวยกแกะให้เดี๋ยวยกแกะให้ ขอบคุณครับพี่สายฟ้าขอบคุณป้าแอมด้วย
ไปเอ็มมาซื้อที่ ลุงรอบไปซื้อที่ไหน
ซื้อในห้างซื้อในห้าง
ลุงรอบเรามาซื้อ ลุงนั่งลุงรอบนั่งอะไรไปอ่ะ
ขับรถไปซื้อให้พี่พายุกับพี่สายฟ้าไง
เรามาสู้กัน
นี่คือมังกรใช่ไหมนี่คือตัวอะไรนี่คือตัวอะไร
รอบนั่งก็ปิดไปไหน
นี่ไงก็ไปเอามังกรมาให้พี่พายุกับพี่สายฟ้าเลยไงมังกรพ่นไฟ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ